อ่ะสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องพบกับพอมแพมอีกแล้วนะจ๊ะอ่ะตอนนี้แพมอยู่ที่ค่ายเกม PG นะคะอยู่กับเกมหนูทองหรือหนูนำโชคนั่นเองวันนี้แพมก็จะมาเล่นสูตร auto เนาะเพราะว่ามันไม่มีให้ซื้อไงก็ต้องเล่น auto สูตรของแพมก็ง่ายๆเนี่ยค่ะแพมตั้งไปแล้วนะ50เนี่ยก็ปล่อยให้มันวิ่งไปหมุนไปเอาแบบเทอร์โบไปนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันมาดูกัน จัดมาสวยๆงามๆจ้านานๆที่จะมารับน้องหน่อยสิต้อนรับน้องหน่อย อ่ะคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะช่องพอมแพมปั่นแปะ VC มาลูกมายังไงยังไง ขอละแตกไปแตกนะแตกให้ดูหน่อยแตกโชว์เขาดี เอาดีๆนะเอาดีๆนะ มายังไงยังไงจะหยุดที่เท่าไหร่จะหยุดที่เท่าไหร่จะตกอะไรเอ้ยได้อยู่ได้อยู่มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้วรางวัลก้อนโต ไปต่อไม่รอเลยนะจ๊ะไปเลยจ้าไปเลยจ้าจวดจวดสวยสวยสวยเปิดตัวมาได้สวยนี่แค่เพิ่งเริ่มต้นนะหมุน auto ตั้งแบบ50ครั้งนะคะ ก็มันเป็นเทคนิคง่ายๆก็เป็นสูตรง่ายๆนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าเทคนิคของแต่ละคนมันเป็นยังไงเนาะบางคนก็ bet มือบางคนก็ bet auto มันก็จะมีเท่าไหร่นะ10 30 50 80 100อะไรประมาณนี้แต่แพมอาจจะชอบ auto 50ไม่ก็30อะไรอย่างเงี้ย อ่ะนี่ก็จะหมดแล้วจ้าไปต่อไปต่อก่อนนะไปต่อก่อน เอาดีๆเอาดีๆปกติก็จะไม่ค่อยมาหรอก PG ไปแต่ PP ทีนี้แพมก็จะไปตั้ง auto แบบ30ครั้งนะคะรอบนี้ มาไปต่อเลยค่ะไปต่อขอให้ปังๆมันๆนะ30ของฉัน <laughs> มารุ้นกันมารุ้นกันค่ะ มีใจก็ตามมานะ ก็มันก็ขึ้นอยู่กับ ช่วงเวลาด้วยนะคะทุกคนมันก็มีส่วนนะแพมว่ามันก็มีช่วงแตกช่วงไม่แตกอ่ะทุกคน ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะจ๊ะอ่ะรับรางวัลก้อนโตไปจัดไปเท่าไหร่รอบนี้เฮ้ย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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่งดีเอวิ่งดีเออ่ะหยุดที่เท่าไหร่หยุดที่เท่าไหร่นั่นไงจบที่ 2,000 อ่ะไปต่อเลยจ้ะไปต่อเลย มา เฮ้ย PG มาว่ะมาว่ะทุกคน <laughs> นานๆที่จะมาเอาก็ปังอยู่นะก็ปังอยู่นะ กำไรเด้อกำไรนะจ๊ะไม่ขาดทุนนี้บอกไว้ก่อนนะ auto 50แล้วตามด้วย30นะคะ ไปลองกันดูไปลองกันดู แพมว่าแพมได้อยู่นะแพมได้อยู่นะ แต่ว่าPG นี่จะบอกไว้ก่อนเลยนะขอเตือนไว้เลยว่าเวลา PG มันแจกมันแตกแล้วเราต้องหยุดเล่นนะอย่าเล่นต่อนะถ้าเล่นต่อนี่มันเอาคืนนะจ๊ะขอบอกไว้ก่อน <laughs> หรือว่ามีใครเป็นไหมใครเคยเป็นไหม ถ้าได้แล้วต้องรีบถอนเลยค่ะต้องรีบเลิกเล่นเลยแล้วค่อยเปลี่ยนช่วงเวลาเล่นใหม่อะไรเงี้ยค่อยมาเอาคืนอีกอะไรเงี้ยอย่าซ้ำนะถ้าซ้ำมันก็จะแบบว่า เหมือนเราได้มาก็ต้องเสียคืนมันไปอะไรเงี้ยอ่ะรับรางวัลไปอีกแล้วค่ะมัวแต่พูดอ่ะเรือหมุนอีก2ครั้งจะแตกให้แพมอีกไหม ยังไงอ่ะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้สูตร auto ของแพมนะเทคนิคง่ายๆก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะก็50ก่อนนะแล้วก็ค่อย30แล้วก็ตั้งแบบ auto turbo นะคะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ